ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ศิษยานุศิษย์วัดเขาบังเหยทุกคน และ สาธุชนทั่วไปนะครับ ผู้มีจิตเป็นกุศล มีใจเป็นกุศลนะครับ อยากร่วมบุญกับทางวัดเขาบังเหย ณ ตอนนี้นะครับ ทางวัดเขาบังเหยได้เปิดให้ร่วมบุญพระศิวลีจกบาทนะครับ เปิดให้ร่วมบุญณที่นี้ก็คือหมายถึงไลฟ์สดแบ่งปันนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้คนอยู่ ในสื่อออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากร่วมบุญนะครับ ผมใครอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ที่ไม่มีเวลาไปวัดไม่มีโอกาสไปวัดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าอยากร่วมบุญกับทางวัด อยากร่วมบุญกับท่านพระอาจารย์นกนะครับ ก็เข้าไปที่ แอปฟ้านะครับ search คำว่าชมรมลูกศิษย์วัดเขาบังเหยกลุ่มหลัก หรือว่ากลุ่มอื่นๆก็มีนะครับ ไม่จำเป็นต้องกลุ่มหลักนะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆแอดมินนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ สะพานบุญนะครับ ที่ได้รับมอบหมายให้นำวัตถุมงคลออกมาไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกนะครับ ร่วมสนุกกับ พี่ๆเขาได้เลยนะครับผม ร่วมร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ จากการไลฟ์สดนะครับ ก็จะนำไป นะครับ ร่วมสมทบทุนสร้าง หลวงปู่แหวนนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่แหวนประดิษฐานไว้ณที่ หน้าวัดเขาบังเหยนะครับผม ซึ่งเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านพระอาจารย์นกนะครับ ที่ท่าน เคารพศรัทธาอย่างมากนะครับผม แล้วก็ นำไปต่อเติมแต่งเติมนะครับ พระอุโบสถให้มันแล้วเสร็จนะครับผม เงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับ สะพานบุญก็ได้บุญนะครับ มีความสุขนะครับ ได้ถวายงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะมีคลิปจากท่านพระอาจารย์นกมาฝากครับผม ช่วงท้ายคลิป
ขอโอกาสกราบเรียนถามพระแม่ครูอาจารย์ครับผม อยากกราบเรียนถามเรื่องพระศิวลีจกบาทรุ่นบันดาลทรัพย์มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านใดครับผม
ตามประวัติในครั้งพุทธกาลเนี่ยพระศิวลี ท่านเด่นในเรื่องของโชคลาภ คือจะไปไหนอย่างเงี้ย คือไม่อดไม่อยาก มีโชคมีลาภเป็น แบบ แบบบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ เช่นอาหารอะไรต่างๆนานา คือจะไม่มีความลำบากเลย เหมาะเหมาะสำหรับคน ที่ทำการค้าขาย หรือเหมาะสำหรับคน ที่ต้องการโชคลาภ ท่านเป็นเอกในในเรื่องของพวกนี้ แล้วก็ วิธีใช้ ก็ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ว่า คาถานะชาลีติ นะราพีนังนะสิวรีติ เจ็ดครั้ง ก็จะสมความ ปรารถนาที่เราต้องการ ก็ เอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเรามีความลำบาก เอาไว้เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ต่อสู้ วิกฤตในเศรษฐกิจแบบนี้ แค่นี้แหละ
ขอบพระคุณครับผม
นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญนะครับ ก็ search คำว่าชมรมลูกศิษย์วัดเขาบังเหยกลุ่มหลักนะครับ เข้าไป ร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ผมเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับ พระศิวลีนะพระอุปคุตพระสังกัจจายนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งโชคลาภนะครับ ต้องมี บูชานะครับ รูปใดรูปหนึ่งองค์ใดองค์หนึ่งนะครับ ผม ในสามองค์นี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นฮกลกซิ่วนะครับ ตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แวะมาบอกกล่าวบอกบุญพี่ๆเพื่อนๆ สาธุชนนะครับ